วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ กูเองสัตว์เจ๊ะนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอน
มา
โปร
ตาย
เกมคอเตอร์Crsis
ดีใจจังอะ
นะครับ <laughs>
ป้าจุกกรู้เลย
ก็ เล่นแม็กซ์ไนก็แล้วกันนะครับ โอ้โห ก็เข้าไปนะครับ ก็ งานสุดท้ายนะครับ อยากเล่น โจมตีดุมัน
ไอ้ตุ้งไอ้ตุ้งไอ้ตุ้ง
นะครับก็เริ่มจับคู่นะครับ กาไม่ละกาไม่ละไอสัตว์ออก เฉยเดี๋ยวเชิญก่อนนะครับ มาหรือไม่มาวะ มาไหมเนี่ย มา รอฉันรอเธออยู่โอ้ไม่มาแล้วครับ ก็ ทำไมครับ ทำเหมือนเดิมครับ แม็กซ์ในหรือล่าโจมตีเป็นตายนะครับ ก็เริ่มจับคู่ไปเลย นี่เสร็จแล้ว ใช้คำใช้บ่อยหน่อยนะครับ เตะคนที่ยังไม่กดออกเลยนะครับ เราดูข้อมูลอันนี้ VP3 โอ้โหสุดยอดกากมาก แย่ ดูไอ้ตัวนี้ดิ VP0 โอ้โห ปืนโคตรโหดเลยครับ
เออ
แต่ว่ามีช่องเดียวนะครับ
เขาเพื่อเขาคนนึง
ก็ คนนี้นะครับ ไปแล้ว โอ้โห ไอสัตว์ไม่ทัน ก็เข้าไปนะ โอ้โห ปืนในตำนานกูอยากได้สักทีนะ แต่กูยังไม่ได้ โอ้โห ปืน ยังกากอยู่นะครับ เพราะว่า ประสบการณ์เพิ่งเล่นได้ 2-3 วันนะครับ ก็คอยดูกันแล้วกันนะครับ สูงไปแล้วยิงไปที่ต้นขา โอ้โห ลูกนี้ไม่โดนครับ เพื่อนผมแย่งซีนผมมา โอ้โห มันเห็นกูแล้ว โอ้ยสัตว์ จะเอ๋กูออกมาว่าไงจังหวะนี้ หลบไปที่กล่องครับ ซูมแล้วก็ยิงไป โอ้โห แลกศพเลย ว่ากูฆ่ามันได้มันก็ฆ่ากูเช่นเคยนะครับ จะว่าไงผม เพื่อนผมลูกนี้ โอ้โห มาถึงหน้าปากจระเข้อย่างนี้ มึงอยากตายยังวะไอสัตว์นี่ไม่เหลือครับ จังหวะนี้กูขอปืนไปแดกแล้วกัน อ๋อทำไมปืนไม่มีวะ อ๋อนี่ไง อ้าว โอ้โห ห่วงแต่ปืนไอสัตว์ลอยหลัง พี่โปทะลุบล็อก เย็ดเป็ด โอ้โห หมามาแต่ไหนวะ โทษที่ไม่สะดวกในการถ่ายทำนะครับ
อ้วม
โอ้โหครับ นี้8-4นะครับ4ศพนะครับ โอ้โหสัตว์มาจากไหนอีกแล้วไม่เหลือครับแก้แค้น บอกแล้วว่ากูเก่งครับ บอกมึงแล้วไงไอสัตว์ขึ้นได้เฉย เฮ้ยกูรู้ถ้าเราบัก จะบักให้ดู วันนี้โปรยังไม่มานะครับเพราะว่า โดนแบนไปแล้วครับครั้งหนึ่ง โอ้โหมันเจอกูแล้ว ตายครับ ก็ ข้างหน้าติดตามได้ครับเดี๋ยวผมโปรนะครับ ลำดับผมจะบอกกัน เว็บโปรให้นะครับ GG นะครับ ค้นหาได้ตาม Google หรือ อัน เบราว์เซอร์ของในโทรศัพท์ของทุกคนนะครับ ส่วนจังหวะนี้จะว่าในนั่งซูมไปแล้ว ไอสัตว์กูใจเย็นวะมันมา จัดการผมไปแล้ว ก็เล่นกากมากเลยนะครับติดอันดับ3ตาย4โอ้โหตายมากกว่าได้ศพอีกเหี้ย ตุ่มไม่เหลือครับ จะว่าไงศพต่อไป โอ้โหไม่ทันครับ เหี้ย ก็ รอดูต่อไปครับจังหวะนี้ จะเหมาะสมในการรับศพฟรีหรือไม่ ปืนเหี้ยนี่โอ้โหจาก M200 เช่นกันนะครับ ก็ ดูไปเรื่อยๆครับ ผมยังเล่นได้แค่ 2-3 วัน โอ้ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย มึงโดนกูไหม บอกมึงแล้วว่ากูเก่ง ไอ้สัตว์บอกมึงแล้วนะ อย่าหาว่ากูไม่เตือนนะ โอ้โหไม่กูไม่เห็นมึงหรอก โอ้โห ผมว่าผมยิงมันไปเต็มๆแล้วนะครับ แต่มันก็ยัง มากัดกูได้ใส่มันนั่นแหละไม่เหลือ เพื่อนผมครับเพื่อนผม จะออกมาจากกล่องไหมโอ้โหออกแล้ว กูฆ่ามันไม่ได้ไอ้เหี้ย เสียดายมากโอ้ยโอ้โหตก เราก็จะบุกกันไปนะครับ ถือมีดวิ่งสักหน่อย สู้ติดเลยล่ะจังหวะนี้จะลอยหลังมันได้หรือ ไม่ต้องคอยติดตาม ตอนต่อไปนะครับปุ่มไม่เหลือครับ บอกแล้วว่ากูเองไอสัตว์โหดนะครับ มึงจะเป็นลอยหลังทีมกูเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ย โอ้โหกูโดนมันแน่ นี่ไม่เหลือครับจังหวะนี้ กูขอปืนมึงไปทำศพเพื่อนมึงก็แล้ว ทำไมปืนไม่มา ได้มาแล้วครับ นั่งซูมเลยนี่ โอ้โห ก็ ถือว่า ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ขออภัยสำหรับโอ้โหเพสโต หยุดทำงานได้ไงวะเหี้ย ขอปืนไปทำแล้วกัน อ้าว ฟืบจับขึ้นมาแล้ว เสร็จอ้าวไร เฮ้ยไม่ใช่ไรสิ ว่ายังไงด้วยกัน พูดไม่ถูก มองไม่ถูก เหมือนกันนะครับ มึงทำเพื่อนกูเหรอมึงทำเพื่อนกูเหรอไอ้เหี้ยโอ้ไม่ตายครับนัดเดียว กูไม่ตายแต่มึงสลบไอ้สัตว์ นำไปแล้วครับ35-32จะว่าไง วันนี้สูสีกันอยู่ครับ สูสีนะครับสูสีนะครับสูสีก็แล้วกันครับโอ้ย ระวังให้มันจะออกมาอีกหรือไม่ ติดตามตอนต่อไปไม่ได้แล้วจังหวะนี้ โอ้ไอ้สัตว์ตุ่มไม่โดน แต่กูจะโดนแทนมึงหรือไม่ติดตามมันได้ บอกไงว่ากูเก่งไงไอ้เหี้ย กูเองไอ้สัตว์แจ๊ะๆนะจำชื่อนี้ไว้เลย บักก่อนนะต้องบักนะครับโอ้ยเหี้ย มึงจะ ยิงมันเพื่อนยิงมันเดี๋ยวมันออกมาแน่กูเชื่อ ว่าไงจังหวะต่อไปตุ่ม ไม่เหลือไม่เหลือโอ้กูนี่แหละไม่เหลือ38 ต่อ 37สูสีคู่ขี้กันมาก เดินสิเหี้ยเดินไปดิ สุดท้ายแล้วไม่เหลือครับ กูขอเป็นศพท้ายแล้วกัน โอ้โหน่าเสียดายมากครับแพ้ครับ3ศพ ก็ดูอีกทีกันนะครับ ทำได้หรือไม่ได้ อาจจะมีพลังงานบางอย่าง บังคับให้ผม ยิงไม่ถูก ก็เป็นได้ โอ้โหทำเอฟเฟกต์ได้มากเลยสัตว์ รับไป โอ้โหเพื่อนผมออนแล้วหนึ่งคน ชื่อว่าไอ้จอย ทีนี้ครับโอ้โหกูอยากเป็นนั้นพวกคุณจ้าง ไม่มีวาสนาเขาเลย โอ้โหสัตว์ขอบคุณที่ให้ปืนกูมาเล่นนะอ้าว สงสัยว่ามันจะโหดเกินไปนะครับมึงเห็นไหมข้างซ้ายสัตว์ซ้ายโอ้โห เขียวเต็มบ้านเลย มึงโดดสูงแล้วมึงโดดสูงแล้ว โอ้โหกูก็ต้องโดดแล้วกันนะ รีบก่อนนะครับต้องรีบก่อน ยิงไว้โอ้โห สี โอ้โห ไม่ได้ศพมันเลยนะครับฆาตกรรมตอนนี้ ยิงมันนั่นเพื่อนเยี่ยมมาก ใส่มันอีก ใส่เต็มที่ขี้เต็มกางเกงเลยครับจังหวะนี้ กูได้ปืนมึงมาแล้ว แล้วกูก็ซูม แล้วกูก็ยิงกูก็ตาย ตายแน่มึงไอ้เพื่อนกู ยอดมากเลยเพื่อนขอปืนไปเดียว ตุ่ม ศูนย์ทะลุเกาะ กูจะออกช่วยเพื่อนกู สัตว์ ทำไมไม่ใช่สอนหรือเปล่าวะ ห้ามถอยหลังคนที่ไม่มีทางสู้ เอามันเห็นกูได้ไงวะ กูบอกแล้วเพื่อนกูเก่งยิงมันสีมันบักสัตว์ ทางซ้าย นั่นแหละสุดยอดไม่ตาย ต้องช่วยเพื่อนกูแล้ว โทษทีนะอย่ายิงกูได้ไหม โอ้โหมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ลูกเกาะลูกเกาะ เลิกการใส่ ลูกเกาะนะครับ ทับมัน มันจะเจอกูไหมเนี่ย ตุ่ม นี่ไอสัตว์กูโง่มากเลย โยนมา กูต้องไปแล้ว โอ้ผมจะทำได้หรือไม่ได้ กูโคตรโง่เลยเหี้ย ไม่โดนอีกเดี๋ยวกูก็ตายแล้วครับ ใส่ไปที่กกคออีก ใส่ไปที่กกคอดู สงสัยว่าเน็ตกูจะหมดนะนี่ไง ไอสัตว์มึงทำเพื่อนกูเหรอ หาวาร์ปได้เหี้ย ดูทีนี้ครับโอ้เจอกันอีกแล้ว โอ้ต้องเติมกระสุนแล้ว โอ้ครับน้องผม สัตว์เน็ตช้าเอา แล้วกูก็ แข็ง ไม่รู้ชะตากรรมนะครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่ครับ ยอด รู้บ้านใคร ตายไปแล้ว โอ้โหกว่ากูจะมาได้อีกครั้ง การนี้จนทำให้กูแลก ในที่สุดผมก็แพ้ไป โอ้โห อันนี้ โอ้ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอจบการ สอนโปรคอเตอร์ Crsis เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ได้ที่ เจ๊ะแจ๊ะ กูเองไอสัตว์เจ๊ะแจ๊ะนะครับ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับจุจุเจ๊ะแจ๊ะไอสัตว์